เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ อยู่กับหอคอยยมทูตนะครับ ก็ห่างหายไปพักหนึ่งนะ เนื่องจากผมป่วย <coughs> หอคอยยมทูตครับ มีสาม stage ใน stage ที่หนึ่งก็คือสังหารยมทูตหัวหน้าหน่วย อันที่สองน่าจะเป็นยมทูตฮอลโลครับ ยมทูตนี่ได้เปรียบนะ เพราะว่า เอ่อ มันเยอะครับ ตัวละครมันเยอะ แล้วก็สังหารมนุษย์ควินซี่ครับ เดี๋ยวไปดูสมุดภาพกันก่อนเลย อันแรกเป็น ยมทูตหัวหน้าหน่วยนะครับ ยมทูตที่สังหารยมทูตหัวหน้าหน่วยก็มีเกลื่อนเลยครับ เราเลื่อนลงไปล่างๆก็สามารถนำมาเล่นในหอคอยได้ครับ ไม่ ไม่ได้เฉพาะตัวบนๆอย่างเดียวนะ <coughs> ยมทูตฮอลโลก็เกลื่อนเช่นกัน เนี่ยมันดีอย่างนี้แหละแต่ตอนไปเล่นในหอคอยฮอลโลนะ โอ้โห งานหยาบเลยครับ ตัวละครไม่มี สังหารมนุษย์ควินซี่ครับ เยอะเช่นกันครับ ใครไม่มีอิจิโกะม่วงงานนี้อิจิโกะส้มสิบปีได้ออกโรงแทนแล้วครับ ก็รอดไป มาเริ่มต้นกันที่ stage ที่หนึ่ง แล้วก็ mission ที่หนึ่ง สังหารยมทูตหัวหน้าหน่วยนะ ใช้เวลาไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ลิงก์สามของสามไม่ได้ระบุว่าเลือดต้องลดเท่าไหร่นะ เออ แบบนี้ก็ยังพอเข้าท่าหน่อย ลิงก์สามของสาม ใช้ตัวละครที่เก่าลงไปกว่านั้น เออ นี่ผมใช้เป็นอิจิโกะตัวนี้แล้วกัน เผื่อตัวแรงๆข้างบนเขาได้ใช้งานในด่านอื่นนะฮะ ลิงก์สามของสามครับ ก็ใส่สีส้มเกี่ยวกับยมทูตนะครับ เป็ดนี่ก็สามารถใส่ได้นะ เหตุผลที่ใส่ เหตุผลที่ผมใส่เป็ดเพราะผมขี้เกียจเลื่อนลงไปข้างล่างนั่นแหละ โอเค แล้วก็ลิงก์สามครับ อ่า เอาประเภทความเสียหายแรงก็ได้ หรือว่าลดคุณไทม์แรงไปก็ได้นะครับ ลิงก์อิจิโกะสิบปีใส่ไม่ได้นะ แต่ผมจะใส่ เอ้ย ใส่ได้ ใส่ได้ เพราะว่ามันติดสถานะนะฮะ แล้วก็มี อี เอ็กซ์ Link ด้วย แต่ถ้าเป็นลูเคียจะใส่ไม่ได้ เพราะว่าลูเคียมันต้องติดสถานะ เราต้องเลือกตัวที่ว่ามีสถานะไป
いや、覚悟はいいか。行くぜ、決議天将。こんなもんだろ。
ต่อไปเป็น mission ที่สองครับ stage หนึ่ง mission ที่สอง เอาตัวละครที่เก่งกว่าอิจิโกะเมื่อกี้ไป ก็น่าจะต้องเก่งกว่าระดับหนึ่งอ่ะ มันมีให้เลือกไม่ตายแรงด้วย เอาตัวไหนไปดี ไอเซนเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ปิดท้ายครับ โกะเทพทูก็ได้นะ โมโมะก็ได้นะ หรือจะเป็นโกะตัวนี้ก็ได้นะฮะ เอาโกะตัวนี้ไปแล้วกัน น่าจะไม่ยากนะ ของสามลิงก์สอง เอาไม้ตายแรงไป ใช้เวลาไม่เกินเก้าสิบ
勝負しようぜ。邪魔すんな。邪魔すんな。邪魔すんな。
邪魔すんな。どんな力だっていい。全部使って俺が守る。こんなもんだろ。
และ mission สุดท้ายครับ ของสองลิงก์สอง ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งนาที ผมเอาไอเซนแดงตัวนี้ไปเลยนะ ตัวนี้เก่งสุดละ ใส่ของยมทูต เพิ่ม เอส พี ใส่ลิงก์ความเสียหายแรง หรือว่าลด cool time แรง หรือว่าลด cool time แรง แล้วก็บวกความเสียหายทั้งหมดอะไรประมาณนี้ได้ ลิงก์อุนเป็นลิงก์ที่มีประโยชน์ครับ แล้วก็ลิงก์แชทเหมือนกัน แชทหอคอยนะฮะ ไป แล้ว แล้วก็เลือกถ้าโจมตีแรงไปด้วย ability เสริมนะฮะ
行こうか。愛しいだろう。見えている。砕け散れ。見えている。終わりにしようか。見えている。愛しいだろう。見えているものだけが全てじゃない。お別れだ。こんなものか。
เข้าสู่ stage ที่สองครับ stage ที่สองสังหารยมทูตฮอลโลครับ นี่ น่าจะเอาโกะแดงไว้ชั้นสุดท้าย <coughs> โกะม่วงอาจจะไว้ชั้นรอง หรือว่าป้าอาจจะไว้ชั้นรองครับ แล้วก็เอาไอ้เจ้า งินนี่แหละไว้ชั้นแรก มีเกาะด้วยนะครับ ในกรณีที่บอสใส่ถ้าไม่ตายแล้วก็มีเกาะป้องกันนะ ลิงก์สอง ใส่เหมือนเดิมครับ ยมทูต แล้วก็ความเสียหายแรงนะฮะ ลิงก์สองของสาม อ๋อ ของสาม ใส่อีกอันหนึ่ง <coughs> แต่เป็ดก็ได้ stage หนึ่งมันง่ายอยู่ ใช้เวลาไม่เกิน ร้อยยี่สิบ ของสาม ลิงก์สอง ไป
ほな行こか。あかんよ。邪魔よ。よう見とき。邪魔よ。邪魔よ。邪魔よ。よう見とき。あかんよ。邪魔よ。邪魔よ。よう見とき。邪魔よ。邪魔よ。あかんよ。邪魔よ。よう見とき。邪魔よ。邪魔よ。よう見とき。
บอสแบบนี้มีการใส่ถ้าไม่ตายใส่เรานะครับ ก่อนที่ขีดของบอสจะขึ้นสีส้มระดับกลางเราควรเปิดโล่ก่อนนะ
雨は嫌いやないけど、傘さすんの飽きてしもた。まだまだやね。
อันนี้ผมเปิดอยู่แล้วครับ mission ที่สองครับ ใช้เวลา ไม่เกิน เก้าสิบ วินะฮะ ชั้นนี้อาจจะเอาป้าไป หรือว่าอาจจะเอาอิจิโกะเทพทูไป เดี๋ยวขอดู ability ก่อน ability ไม่ค่อยอำนวยเลยครับ ability ไม่ค่อยส่งเสริมอะไรเท่าไหร่ เอาโกะเทพทูไปก็ได้แต่จริงเอาป้าไปก็ได้เหมือนกันนะ สองตัวนี้ก็เก่งพอๆกันเลย ลิงก์ตัวนี้แล้วก็ลิงก์แชท อ้าวแชทไปไหนวะ วันนี้นี่บุคคลไม่ค่อยอยู่ในสายตา ของสามลิงก์สองครับ เอาเลือดไปก็ได้ ถึงได้บอกว่า ability เสริมไม่ค่อยช่วยอะไรเลย
行ってくる。邪魔はさせねえ。行くぞ。悪い。行くぞ。邪魔はさせねえ。行くぞ。行くぞ。邪魔はさせねえ。行くぞ。悪い。行くぞ。邪魔はさせねえ。待たせたな。ケツが釣れるぞ。間に合ったみてえだな。
ถึง ability จะไม่ช่วยอะไรแต่เราก็ผ่านมาได้อย่างแน่นอน stage ที่สอง mission ที่สาม mission สุดท้าย ของ stage ที่สองผู้สังหารไปคูณห้านะฮะ เอาโกะแดงไปนี่แหละ เพราะว่ามันตรงสี บอสมันเป็นสีเขียวไง โกะแดงมันเป็นสีแดง จะห่วงป้าอุโนฮนะไว้ก็มันจะแพ้ทางสีนะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ แต่ว่ามันแพ้ทางก็แบบเอาตัวที่มันถูกถูกทางไปดีกว่า ของสามลิงก์หนึ่ง ลิงก์ไอเซนนี่แหละมั้งไม่ต้องเปลี่ยนไอ้เจ้า แชทหรอก ไม่ต้องห่วงเลือดเต็มไง ไป
ケリをつけるか。無駄だ。遅いよ。怖いな。怖いな。遅いよ。怖いな。無駄だ。怖いな。遅いよ。怖いな。
怖い。これで終わらせてやるよ。あっけないもんだな。
จบไปสำหรับ stage ที่สองครับ เข้าสู่ stage ที่สามครับ นี่รับเพชรมาอีกแล้ว กดรับหน่อย stage ที่สามมนุษย์กวินซี่นะ สังหารยมทูตสังหารมนุษย์กวินซี่ บอสสีแดงเหรอ อืม สังหารมนุษย์กวินซี่ปึ๊บ อ๋อ อิจิโกะ ส้มไว้อันสุดท้ายเลยครับ ตัวแรกซุยฟง ซุยฟงก็ได้ หรือว่าจะเอาอิชิน เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปอัพอิชินแป๊บ อัพเสร็จเรียบร้อย อิจินได้มาแล้วยังไม่ได้อัพไง เอาอิชินด่านแรกเลย แล้วซุยฟงไปด่านสองนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของสองลิงก์สามโอเค ปึ๊บ ของสองลิงก์สามอีกอันหนึ่งเป็นยาลูกกรดีกว่า เพราะว่าสีส้ม ตารองหัวหน้าผมไม่มีดาวแดง ไป ปึ๊บ ลิงก์สามลิงก์ต่อไปต้องเป็นลิงก์แชท แล้วก็ ลิงก์ดาวแดง ลดคุณไทม์กับ พลังโจมตี โอเค ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ไปลุยกันเลย mission ที่หนึ่งง่ายอยู่ครับ
見くびっていた。助けに来たぜ。
よう、おめえを守りに来たぜ。月が天正。よかった。
ผ่านไปเข้าสู่ mission ที่สองนะ เอาซุยฟงไป เอาเลือดไปก็ได้ หรือจะเอา เอ ที เค ไปมันก็ไม่ต่างกันเลยเนี่ยด่านเนี้ย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราอะยังไงเราก็ชนะอยู่ดีนะ ถ้าตัวเราแรงนะครับ ซุยฟง ชึบ ของสองลิงก์สอง สีแดงก็ต้องลิงก์ไอเซนปุ๊บ แล้วก็ลิงก์อุนเคียวร่าปั๊บ แชทไอของสองลิงก์สาม แล้วก็เอาเลือดไปเก็บ เอ ที เค ไว้ด่านสุดท้ายนะ ถึงมันจะไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่ แต่ก็เออ มันก็น่าจะ พอช่วยได้สำหรับการตีปกตินะ อืม
この姿が何かと問うのか。無給春光。私を葬れると思ったか。
ต่อไปเป็นด่านสุดท้ายครับ mission สุดท้ายเลย stage สาม mission ที่สามใช้เป็นอิจิโกะส้มนะครับ ขอเลือกของแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เลยเลย อืม พวกมันใส่ของได้หนึ่งครับ แล้วแต่ลิงก์ได้สามเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็ยังดีหน่อย ลิงก์ได้สามก็ต้องหาลิงก์ที่มันมีสองลิงก์นะครับ ลิงก์แชทหนึ่งลิงก์ลดคุณไทม์แรง แล้วก็ความเสียหายทั้งหมดเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ลิงก์โกะสิบปี ลิงก์แกมมี่ โอเค สวย กด ability เสริมนะครับ เอ ที เค อ่าแล้วมีอีกหนึ่งสิ่งที่ผมลืมแนะนำนะ ก็คือ หา ability หาตัวละครน่ะที่มันมี สถานะเกี่ยวกับการชะงักบอสได้ครับ เช่นช็อต แข็ง อ่อนแรง slow เป็นต้น ability พวกนี้จะทำให้บอสไม่สามารถตอบโต้เราได้ ในขณะที่บอส อาจจะใช้ถ้าไม่ตายใส่เราใช่ไหม แต่ถ้าโดน ability นี้ โดนไอสถานะนี้เข้าไป บอสจะใส่ถ้าไม่ตายใส่เราไม่ได้ครับ แล้วเราก็จะชนะไปนะครับ เพราะบางทีเราอาจจะโดนถ้าไม่ตายจนตายเลยก็ได้นะ มีความเป็นไปได้ หรือไม่เราก็ใส่ลิงก์ตายเกิดไปก็ได้ครับ ตายเกิดก็ช่วยได้ แต่บางหออย่างหอฮอลโลนะครับ มันไม่ได้ไอ้นี่นะ หอฮอลโลมันจะจำกัดเลือดนะ เลือดต้องเท่านั้นเท่านี้อะไรประมาณนี้ครับ เราก็ต้องใส่ ตัวละครที่มีสถานะพวกนี้แหละ ทำให้บอสอยู่ชะงัก เราเราเราก็ใช้จังหวะนั้นในการฆ่าบอสให้เร็วที่สุดเพื่อผ่านด่านไป โอเค แต่สำหรับหอนี้ก็คงต้องฝากไว้ตัวนี้ครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับหอคอยยมทูต สวัสดีครับ